ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เสริมแกร่งเหงียนเรียกอาเดรียโน่ ชมิดต์ แนวรับลูกครึ่งเยอรมันลุยคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยทางอาเดรียโน่ ชมิดต์ ปราการหลังลูกครึ่งเวียดนามเยอรมันถูกเรียกติดทีมเวียดนามชุดใหญ่ในการเตรียมทีมลงแข่งขันศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สาม กลุ่ม บี ในสองนัดสุดท้ายที่จะพบกับทางทีมชาติโอมานและก็ทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งแนวรับไว้สปีรายนี้มีคุณพ่อเป็นชาวเวียดนามและมีคุณแม่เป็นชาวเยอรมันโดยเมื่อปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ เคยเป็นแข้งเยาวชนของสโมสร เอฟ ซี อิโกโรสแตท ศูนย์สี่ ยู สิบเก้า ปี จากนั้นปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ก็ย้ายไปทาง วี เอฟ บี อีสแตท นะฮะ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ก็ย้ายไป เอฟ ซี เกโรฟิง ในช่วงที่เป็นแข้งเยาวชนในครั้งนั้น ต่อมาในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ย้ายไปเล่นกับทางสโมสร ที เอส วี สวามิลเชน ทีมระดับดิวิชั่น ห้า ของเยอรมัน ก่อนที่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง จะย้ายไปเล่นในแผ่นดินเกิดของคุณพ่อกับสโมสรไฮฟอง เอฟ ซี และปี สองพันยี่สิบสอง ย้ายไปร่วมทีมบินดิน และลงไปช่วยทีมเป็นสองนัดแรกชนะไปหนึ่ง แพ้ไปหนึ่งในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติเวียดนามนั้นจะมีโปรแกรมการแข่งขันคัดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบที่สาม กลุ่ม บี นัดที่เก้า เปิดรังพบกับทางทีมชาติโอมาน วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ สนามมีดินสเตเดียม ฮานอย และกันนัดที่ สิบ นะฮะ จะออกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่น วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ สนามไซตามะสเตเดียม สองพันสอง ในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้เวียดนามนะผมก็ไม่ยอมน้อยหน้านะฮะ ต้องเรียกแข้งต่างชาตินี้เข้ามาร่วมทีมด้วยเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือทัพอันซูโรเนโรเปิดใจทึ่งชนาธิปสาเหตุทำไมถึงต้องเปลี่ยนตัว โดยทางโทรุโอนิกิกุนซือแห่งทัพอาซูโรเนโรเปิดใจหลังเกมเจลีกยกชนาธิปสงกสินแนวรับทีมชาติไทยสร้างปัญหากับทางแนวรับทีมคู่แข่งเป็นอย่างมากต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะใบเหลืองนะ โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกเปิดรังโทโดโรกิสเตเดียมเอาชนะนาโกย่าแกรมปัสเอสเป็นต่อศูนย์ จากแอสซิสต์อย่างเหนือชั้นของชนาธิปสงกสินพาทีมคว้าสามแต้มสำคัญ เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกบอลหลายครั้ง นั่นเป็นแนวทางที่ดีเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าการผ่านบอลของเขา และการพลิกบอลของเขานั้น สร้างปัญหากับแนวรับทีมคู่แข่งเป็นอย่างมากเลยนะ เราใช้เขามาแล้ว ห้า เกม เขาอาจจะล้า แต่หลังจากนี้ไปเราจะได้พัก หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆ ส่วนเหตุผลที่ผมต้องเปลี่ยนตัวเขาออกไปนั้น ก็เพราะเขาได้รับใบเหลือง เกมนี้เขาทำได้ดีมากจริงๆเลยนะ เป็นแต่ว่างานนี้ที่ต้องเปลี่ยนชนาธิปออกไปก็เพราะว่าชนาธิปได้ใบเหลืองในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเซฟเขาเอาไว้ครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปี อาจยักษ์ใหญ่ไทยลีก หกต่อสาม โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาณสนามฟุตบอลพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ภายใต้การคุมทีมของพิภพอ่อนโม ลงเกมอุ่นเครื่องส่งท้ายการเก็บตัวครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง พบกับทางทีมชลบุรี เอฟ ซี Academy โดยการอุ่นเครื่องครั้งนี้แบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงละ สามสิบห้า นาที รวมแล้ว หนึ่งร้อยห้า นาที โดยเกมนี้เป็นทีมชาติไทยที่ทำได้ดีกว่า และก็เอาชนะชลบุรี เอฟ ซี Academy ไป หกต่อสาม โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากทางชโนไทยคงเหม็ง นาทีที่ สี่ สิบเก้า และก็ สามสิบ และก็จิรกิจจีนสกุล นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด และก็ธนกิจโชติเมืองปัก นาทีที่ แปดสิบ อีกหนึ่งประตูเป็นการทำเข้าประตูตนเองของนักเตะชลบุรี Academy ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย ส่วนทางชลบุรีนั้นได้ประตู สาม ประตูจากทางอาทิตย์แก้วแจ้ง นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ เก้าสิบ และก็ต้นตะวันปุณทุมณี นาทีที่ สี่สิบสอง สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี จะมีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อทีมพร้อมสำหรับการแข่งขัน สอง รายการสำคัญในปี สองพันยี่สิบสอง งานนี้ประกอบไปด้วย ศึก เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเจ็ด ปี Boys Championship สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่ทางอินโดนีเซียจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบสาม สิงหาคมปีนี้ และคณะที่สองก็จะเป็น เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม Qualifier ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามปะทะกับทางอาเซียน หลังเห็นช็อตแอสซิสต์แรกของชนาธิปกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่ง ผู้เล่นอันดับที่หนึ่งของเอเชีย คาวาซากิ และก็ชนาธิปจากแฟนบอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปวิสัยทัศน์ในการผ่านบอลเยี่ยมมากๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้เขาเป็นผู้เล่นดีสุดแล้วในอาเซียน และความเคารพจากทางเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาความสำเร็จของชนาธิปในญี่ปุ่นนั้นนำความภาคภูมิใจมาสู่วงการฟุตบอลไทยและก็อาเซียนหวังว่าในอนาคตจะมีผู้เล่นอย่างชนาธิปมากขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อจะให้เอเชียได้รู้จักอาเซียนของเรามากยิ่งขึ้นยินดีด้วยไทยแลนด์จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคือความภาคภูมิใจของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาสุดยอด number one นักเตะอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาการผ่านบอลของชนาธิปนั้นอยู่ระดับ top class เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีการโต้เถียงกันระหว่างแฟนบอลชาวไทยและก็ชาวเวียดนามแต่เมื่อต้องไปต่างประเทศก็ต้องยอมรับนะว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากในกรณีของชนาธิปถ้าเขาสูงกว่านี้หน่อยนะผมคิดว่าเขาจะสามารถเล่นในประเทศไทยได้ยุโรปผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่มีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐฐานะแกนนำในสโมสรชั้นนำของญี่ปุ่นนั้นน่าชื่นชมเป็นอย่างมากความเคารพจากทางเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคือผู้เล่นระดับท็อปลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยชนาธิปและก็ประเทศไทยความเคารพจากทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปยินดีด้วยนะชุมชนอาเซียนฟุตบอลของเราภาคภูมิใจตัวคุณพยายามสร้างผลงานต่อไปอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมากรุณาดึงกวงไห่ไปพ่วงด้วยได้ไหมจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคือเบอร์หนึ่งจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยที่ผมชอบจากทางอินโดนีเซียเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าเขาคือคนที่ดีที่สุดของอาเซียนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากจากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นดีที่สุดในอาเซียนและก็กวงไห่ไง คอมเมนต์ต่อมาเขายังคงเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในอาเซียนอยู่นะณเวลานี้ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนี่เป็นความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามและก็อาเซียนที่เห็นแอสซิสต์แรกของชนาธิปมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับหายเจ็บแล้วนะแพทริกลั่นพร้อมช่วยทีมชาติไทยลุยดูไบครับ โดยหัวหอกลูกครึ่งไทยสวีดิชของเชียงใหม่ เอฟ ซี ยันหายเจ็บกลับมาสมบูรณ์แบบเต็มที่แล้วและก็พร้อมช่วยทีมช้างศึกชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีลุยศึกดูไบครับแน่นอนว่าหากโค้ชต้องการใช้งานในครั้งนี้ซึ่งแพทริกกุนสตาฟสันกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีดิชของเชียงใหม่ เอฟ ซี ในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพเปิดเผยผ่านคนใกล้ชิดหลังจากที่มีการรายงานข่าวมาว่าเขามีอาการบาดเจ็บและอาจต้องพักรักษาตัวนานจนพลาดโอกาสรับใช้ชาติในศึกชุดอายุ สาม ปีที่จะไปลุยศึกดูไบครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มีนาคมที่ถึงนี้ โดยหัวหอกวัยสิบปีรายนี้ได้ระบุมาว่าตอนนี้เขาสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาสมบูรณ์แบบเต็มที่แล้วหลังครบกำหนดประมาณสองสัปดาห์และพร้อมกลับมาช่วยทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ลงเล่นในช่วงปลายซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ยังหวังที่จะมีชื่อติดทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตบอลดูไบคัพกันอีกด้วย ซึ่งหากได้รับโอกาสจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน เพื่อขอลงรับใช้ทีมชาติที่เป็นแผ่นดินเกิดของคุณแม่เป็นครั้งแรกในชีวิตในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ